เรา
ตอนนี้เราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
ตอนนี้ตอนนี้เราคือเราอยู่ไหน เราอยู่ในวัด เราอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่า วัดพระงาม
พระงาม
พระงามแห่เฮ้ยเฮ้ยเขินกล้องแล้วเนี่ย
ไม่วันนี้คือเรามาถ่ายรูปเล่นแนว street กัน
ดีมาก
เออ
ดี
ใช่เลยวันนี้เราก็จะมีนายแบบสองคนก็คือ
น้องเว้น
น้องเว้นกับ
น้องเมฆ
น้องเมฆนั่นเอง
เขินจังวะ
ก็คือตรงแถวนี้จะเป็นชุมชนที่มีคนอาศัยอยู่แล้วก็ปกติก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่มีพวกตลาดนัดมาขายของกันอะไรเงี้ยแบบถนนคนเดินแต่ว่าตอนนี้ก็ปิดไปเพราะว่าโควิดเนาะ
อ่า
แล้วทำไมเราไม่ใส่แมสเนี่ยเราทำไมเราไม่ใส่แมส
ใส่อยู
กูใส่ใส่อ่ยู่ใส่
เรานี่เรา
ใส่อยู่
อยู่ใส่
เราเราต้องใส่แมสกัน
เนี่ยใส่
อยู่
นะครับทุกคนช่วงนี้โควิด
ใช่นี่กินน้ำไงก็เลยเอาแมสออกอะไรอย่างงี้เออป่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้รูปกันไหมวันนี้
ใช่ครับ อ่าจริง
นั่นดีอ้าว let's go นี่แหละ ดี เราจะลกไปไหนกันเถอะ
ไหน
นั่นไงประตู นั่นแหละ
เออ
เราจะเดินจากเวียดนาม นี่มีพบหน่อยเพื่อความสนุก ได้
ไม่ได้เลยถ่ายถ่ายผู้หญิงไม่ได้เลย
ถ่ายผู้หญิงไม่ได้เลย
มีแต่
ชอบชอบถ่ายชอบถ่ายผู้ชายอย่างเดียว
ปัญหา เอ้ย
อืม ชอบผู้ชาย
ชอบเราเปล่า
เราชอบเธอตลอดแหละ
君の虜になってしまえばきっと。
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โมเมนต์ตลอดเลยวันนี้
เฮ้ย
เขินปะ
เห็นปะ อะ
ไหนดูดิเธอถ่าย
ถ่ายไม่ได้เลย
วิดีโอ
วิดีโอ วิดีโอ
เออวิดีโอ
ไป ไปซะ
ไปละไปละไปกันสองคนละไปกันสองคนละ ไม่มากับเราละเออเดี๋ยวดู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 ทำตัวมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกัน ดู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  อุ้ย
มึงคือแบบสวยมากอ่ะหมายถึงตึกข้างหลังอ่ะ
อ่ะไม่ชมเพื่อนหน่อยเหรอ เฮ้ย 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 อย่างกับพระเอก
ไม่ถ่าย
เป็นไป
หน้าเหมือนกันเลย
ไอ้สัสเอ้ยมันเอาเรื่องเรา
เอา
หล่อๆดิแล้ว
มันเริ่มยังอ่ะ มันเริ่มยังวะ
คุณรู้ยัง
กดแล้วกดแล้ว
คนหล่อๆนี่
เริ่มแล้วเหรอ หล่อยังหล่อยัง เห็นก้อนเมฆตรงนั้นไหม
อืม
มันเป็นรูปหัวใจใช่ไหมแล้วเธอเห็นข้างในมันเป็นออ่าง
อืม เฮ้ย
ไอ้ข้างก็เป็นมอม้า
มันคืออะไรเหรอ
มันคือโอเว่นเมฆยังไงล่ะ
เออ
ไอ้ เขินจัง นี่คือแมวนครปฐม มันคือแมวนครปฐมสิ่งมีชีวิตนี้จะมีสีสันที่เป็นสวยงามมีสีสันที่แตกต่างจากแมวจากภูมิภาคอื่น มันชอบร้อง มันคือแมวนครปฐมเอาละครับท่านผู้ชม สิ่งมีชีวิตนี้ก็จะเกรงกลัวและสั่นมองมาที่เรา ว่าไอ้เหี้ยมึงทำอะไรนะ ไปได้แล้วอยากอยู่คนเดียว นะ
ตอนนี้หนุ่มๆในแบบเราถ่ายกันเสร็จแล้วกำลังเดินกลับกันแล้วก็มาลุ้นกันดีกว่าว่า จะได้รูปกันไหม
แล้วเราก็ถือออก
คือวันนี้ผิดแผนนิดนึงก็คือแบบว่าฝนใกล้จะตกก็เลยไม่ค่อยมีแสงแล้วก็มาค่อนข้างที่จะเย็น
ถ่ายออกมา
แต่ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน